ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และก็กระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
หากคุณกำลังมองหาเครื่องซักผ้าฝาบน ไซส์กระทัดรัดใช้งานง่าย คุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ทั้งวัยเรียน วัยทำงาน แถมดีไซน์สวยแล้วแล้วก็ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เครื่องซักผ้าฝาบนจาก Toshiba รุ่น AW-J แปดร้อย AT ขนาด เจ็ด กิโลกรัม มาพร้อมฟังก์ชันและการใช้งานที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ เครื่องซักผ้าฝาบน Toshiba รุ่นนี้มาพร้อมโปรแกรมซัก แปด โปรแกรม มีรอบปั่นหมาดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า รอบต่อนาที แผงควบคุมใช้งานง่าย มีทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์ใหม่ สีขาวสวย ดูทันสมัย ขนาดตัวเครื่องนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ความสูง เก้าสิบสอง เซนติเมตร ความลึก ห้าสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ฝาเปิดปิด ดีไซน์ใหม่ โปร่งใส แข็งแรง ที่ผลิตจากกระจกนิรภัย สามารถมองเห็นภายในถังซักได้ชัดเจน และยังเสริมระบบ damper ด้วยนะคะ เพื่อช่วยลดแรงกระแทกในการปิดฝาเครื่อง ในส่วนของถังซักจะเป็นสแตนเลส ทำให้ไม่เกิดสนิมในถังซัก มาพร้อมจานซักถึง หก แกน ในส่วนของช่องใส่น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม มาพร้อมดีไซน์ใหม่ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Great Wave เป็นการผสมผสานการหมุนของถังซักและน้ำ ช่วยให้มีประสิทธิภาพการซักแบบเดียวกับการซักมือ ทั้งประหยัดน้ำและสามารถซักเร็วกว่าการซักมือ รองรับ สี่ โปรแกรมหลัก เริ่มที่ซักผ้าธรรมดา ผ้ายีน ผ้าห่ม ผ้าหนา ผ้าสกปรกมาก มาพร้อมพลังน้ำตก สาม ทิศทาง ช่วยให้ผ้ากลับตัวได้ดียิ่งขึ้น เครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมีระบบ iCleaning ช่วยทำความสะอาดถังซัก ระหว่างซักอัตโนมัติ เพื่อลดคราบสกปรกบนถังซัก มาพร้อมระบบตัดไฟทันที เมื่อจบการทำงาน ช่วยประหยัดไฟฟ้าและน้ำ ในส่วนของการรับประกันนะคะ ทาง Toshiba รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันมอเตอร์ สิบ ปีค่ะ และหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ นี่คือเป็นเหตุผลสำคัญที่ให้ Sahaphat TV บริการคุณ เราพร้อมบริการทั้งก่อนและหลังการขาย คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Sahaphat TV มีสติ๊กเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักแล้วนะครับ สแกนเลย